Fantastic Farm สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ มาดูการเลี้ยงหมูหลุมนะคะ อันนี้คือทางฟาร์มเลี้ยงเป็นหมูหลุมเนาะ สายพันธุ์นี้เป็นสายดูหลอกเลือดร้อยนะคะ น้องดูหลอกเลือดร้อยเนาะ การเลี้ยงฟาร์มหมูหลุมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นข้อดีมากกว่าเนาะ สิ่งสำคัญที่เราเน้นคือกลิ่นนะคะ กลิ่นจะไม่ค่อยมีนะคะ กลิ่นไม่แรง อันนี้จากใจจริงแล้วก็จากท่านผู้ชมที่มาเยือนเนาะ แล้วก็ข้อเสียก็คือกลีบยาวนี่แหละ กลีบน้องยาว แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ กลีบยาวไม่ใช่ปัญหาเนาะ เราก็เอาน้องออกไปเดินเล่น เนาะ เดี๋ยวกลีบมันก็จะ ค่อยๆเล็กลงเอง นะคะ หมูได้ผ่อนคลาย นี่ไม่แฉะไม่แบบไม่นอนทับ อ่า อุจจาระของตัวเองเนาะ เราจะให้อยู่คอกละตัวเนาะ ถ้าน้องโตแล้ว เนี่ย ถ้าน้องอายุยังเล็กจะเป็นช่วงหมูป่าจะเป็นฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งหมูป่าเนาะ เราก็จะให้อยู่คอกละสามตัว ยกเว้นตัวไหนท้องเราก็จะแยกออกมานะคะ อืม อย่างอันนี้เป็นดูหลอกเลือดร้อยนะคะ นี่ก็เป็นดูหลอกเลือดร้อย เลี้ยงง่ายค่ะ ทำบรรยากาศให้ดี อันนี้เป็นแลนเลดร้อย อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำนะคะ สำหรับที่น้องหมูจะเดินมากินเองเนาะ อันนี้อายุแค่ ห้าเดือนนะคะ นี่ห้าเดือน ห้าเดือนแต่ว่าน้ำหนักร้อยบวกนะคะ แล้วก็จะมานับเต้านะ ว่าจะมีกี่เต้าเนาะ สิบสี่เต้านะคะ ตัวนี้ สิบสี่เต้า นะคะ ช่วงเย็นนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก แล้วก็จะปล่อยอ่าน้องหมูออกมาเดินเล่น ผ่อนคลายนะคะทุกคน ยังไงก็ เลี้ยงแบบหมูหลุมอะง่ายสุด ดูแลไม่ยากนะคะ เราแค่ลงแกบแค่นั้น แล้วก็หน้าร้อนร้อนแบบนี้เราก็จะมาฉีดพ่นให้น้องเนาะ พอฉีดพ่นนี่แกบไม่เปียกไม่แฉะนะคะ เพราะ แกบมันจะแห้งเองเนาะ ลดกลิ่นลดอะไร สุขภาพนั่นแหละสำคัญนะคะ ถ้าจะเป็นคอกปูนมันทำให้น้องเกิดแผลได้ง่ายเนาะ ข้อเสียเกิดเกิดแผลแล้วก็เล็บเท้าเป็นแผลเนาะ ถ้าเป็นคอกปูนนะ อันนี้เราเน้นเรื่องผิวหนังด้วย ถ้าอยู่ในคอกหมูหลุม ฟาร์มหมูหลุมเนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิวหนังค่ะ ส่วนเรื่องยุงแมลงเราก็จะมีติดไฟไล่ยุงนะคะ อืม ติดไฟไล่ยุง เจนนี่จ๋านอนแล้วเหรอลูก ไหนขอดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยวันนี้มีหูสวยนะนี่ อืมติดกิ๊บด้วย นอนแล้ว งั้นก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube อ่าหรือว่าเพจ Fantastic Farm ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ